อ่ะมาเบิ่งนะครับผม แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ ลักษณะของการจับพิณ อ่ะสำคัญนะครับอย่าลืมสายสะพายนะครับผมสายสะพายต้องมีนะครับจำเป็นต้องมีถ้าบ่มีเอาเชือกมามัดก่อนนะครับ ถ้าบ่มี การ เรียนของเฮาสิลำบากขึ้นนะครับต้องต้องต้องมีสายสะพายนะครับผมต้องมีสายสะพายสำหรับมือใหม่นะครับผม อ่ะถ้าบ่มีถ้าบ่มีปุ๊บเฮาสิใช้กำลังในการยก แล้วนะครับแล้ว การเรียนของเฮามันก็สิ เสียสมาธินะครับอ่ะโอเค ไปดูลักษณะนะครับเบื้องลักษณะการอ่ะเห็นบ่ครับสังเกตดูการลักษณะการถือพิณของผมนะครับให้ ให้มันอยู่ให้ไม่มีระดับช่องว่าง ก็คืออย่าให้มันสูงเกินไปอย่าให้มันต่ำเกินไปให้มันแบบให้มันพอดีเท่ๆนะครับจับแล้วสามารถอ่า แบบนี้นะครับมือ มือขวามือขวาสีแนบลงไป แกนมือนะครับให้แนบเครื่องประมาณนี้ให้มันไกลออกมา มือเจ้าของนี่ไกลไกลอ่าไกลบ่งย่องย่องหลังนี่ออกมาประมาณจักหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้นะครับสังเกตดูมือขวา อ่าประมาณนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับเห็นไหม อืม โอเคมาเบิ่งลักษณะการจับปิก อ่ะลักษณะการจับปิก แนะนำว่าให้จับในรูปแบบของผมนะครับ อ่าเห็นมือแบบนี้ mini heart ครับผม mini heart mini heart งอมลงแล้วก็เสียบ pick เข้าไป เสียบ pick เข้าไปปุ๊บอ่า อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม ใครว่าเข้าใจนะครับเบื้อง mini heart ขึ้นมาแล้วก็งอมลง เสียบ pick เข้าไป อ่าได้แล้วเห็นบ่ แค่นี้ก็ได้แล้วก็ขยับนิดนึงขยับให้มันเขาลองเขาลอยนิดนึงเอามือใส่ขยับ จับมัน จับให้มั่นนะครับ จับให้มั่นที่สำคัญนะครับอย่าให้รุด แล้วให้มันเฉียงอยู่ประมาณนี้นะครับจับแล้วให้มันอยู่ประมาณนี้ องศามันอ่าที่นี่ มาเบิ่งการว่าง นิ้ว นิ้วนี่ข้างนี้เฮาสิว่างไว้ยังไงก็ได้ตามฟรีสไตล์ของเรา นะครับเฮาสิปล่อยก็ได้สำหรับผมผมสิเก็บไว้จังซี่ หรือบางทีผมอาจจะปล่อยฟรี ปล่อยฟรีก็คือปล่อยไปเลย อ่าแล้วแต่เฮา ในลักษณะการดีด เฉียง เห็นไหมครับเฉียงลง เอียงลงนี่ครับ ที่แรกมันอยู่เห็นบ่ อ่าเห็นบ่ครับเข้าใจบ่เอียงเอียงลงนิดนึงนะครับเอียงเอียงให้มันเป็น อ่าสีประมาณแบบ ถ้าเป็นมุมนาฬิกานี่สีเป็น อ่า ประมาณประมาณ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 บ่ายสี่โมงห้าโมงประมาณนี้ครับเอียงลง เอียงลงไปทางนี้เอียงเอียงลงไปฝั่งนี้ครับให้มันเอียงลงไปแบบนี้ อ่าลองดีดเบิ้ง จับยังไงก็ได้นะครับให้เจ้าของถนัดที่สุดให้ถนัดที่สุดอ่าอ่าลองจับเบิ้งครับลองจับเบิ้ง อ่าเห็นบ่มือผมสิปล่อยสิก็ได้บ่บ่จำเป็นต้องปล่อยคือผมเอากำไว้สิก็ได้แล้วแต่เขาถนัดแต่ว่าผมไม่แนะนำให้กำแน่นนะครับ บ่แนะนำให้กำมือตัวนี้แน่นมันมันสิเฮ็ดให้เฮา เก่งเกินจนเกินไปนะครับ อ่าเวลาเวลาดีดเวลาดีดให้ขยับแค่นี้ อ่าให้ฝึกขยับแค่ข้อมือบ่แม่นไปบ่แม่นบ่ได้ขยับมาท่อน อ่าในลักษณะการดีด อ่าพิณตาม มาตรฐาน ก็คือต้องต้องดีดแบบนี้ดีดแบบนี้ก่อนอ่า โอเคอย่าฟ้าวไปลงสายอย่าฟ้าวไปดีด ฟ้าวไปดีดสายก็คือว่างว่างนิ้วให้ได้ก่อน อ่าว่างนิ้วให้ได้ในลักษณะประมาณนี้ที่ผมบอกไป แล้วก็ลองดีดเบื้องบัดนี้ ดีดลงเทีนึงสายหนึ่ง อ่าดีดเบื้องอีก อ่าพอโอเค ได้แล้วเมื่อเราได้แล้วครับ อ่าเดี๋ยวมาลองเช็คเบื้องสาย เช็คการตั้งสายของเรา ว่ามันตรงกับคีย์ A minor หรือเปล่านะครับผมพิณที่เป็น คีย์มาตรฐานก็คือพิณพิณคีย์มาตรฐานของพิณก็คือ A minor นะครับผม อ่าไปเบิ้งสายหนึ่ง สายสอง สายสาม อ่าทวนใหม่สายหนึ่งเสียง มีหรือว่า E สายสองเสียง A หรือว่าลาลอลิงนะครับลาลอลิง สายสาม เสียงมีหรือว่า E มา ดีดสามเสียงก็จะเป็นแบบนี้ ดีดลองมือครับ ดีดลองดูอีกครั้งหนึ่ง อ่าแล้วก็ให้ทุกคนนะครับจำเสียงนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเฮาบ่มี จูเนอร์หรือบ่มี เสียงเฮาก็ใส่กะในตากะในการตั้งสายอันนี้จะเป็นในระดับที่เราเป็นแล้วอันนี้ผมบอกไว้ก่อนอ่าบอกไว้ก่อนนะครับเนาะ โอเค ทีนี้ครับแบบฝึกหัด แรกก็คือการจับแล้วก็การในวางพิณในลักษณะที่ ถนัด มือ อ่าบัดนี้ที่นี่มาเบิ่งฝั่งซ้ายบัดนี้ครับ ฝั่งซ้ายสิอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับมือ อ่ามือข้างซ้ายนะครับ ให้จับประมาณนี้นะครับผมจับบ่ต้องบ่ต้องเอาเข้าไปแน่นแบบนี้ให้มัน ให้มันโยกมานิดนึงนะครับให้มันโยกมีช่องว่างนิดนิดนิดหนึ่งเพื่อที่สิแบบ ขยับเวลาเลื่อนอ่าถ้าเขาจับแน่นแบบนี้เลยปุ๊บนิ้วเขามันสิกลาย กลายเฟดขึ้นมาเพีย อ่าเฮ็ดให้มันเล่นยากนะครับผมให้มันอยู่ประมาณนี้เวลาเฮานับมือองศาของมือมันก็สิได้นะครับ องศาของมือมันก็สิได้อ่าเห็นบ่ อ่า โอเค เรียนรู้ในลักษณะของการจับ พิณก่อนนะครับผม อ่ะโอเคไปเบิ่งในคลิปต่อไปกันเลย